ดูนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า มิถุนา สองห้าห้าหกแปด นะครับ นี่ก็คือการ สรุปเนื้องานต่างๆนะครับ วันนี้ ประมาณเริ่มต้นจากประมาณบ่ายขึ้นไปนะครับ ให้ติดต่อเตรียม TikTok เอาไว้นะครับ เปิดเอาไว้นะครับ หน่วยงานต่างๆ ที่อยู่ในระบบ จะถูกเปิดเผยในวันนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าใครอยากรู้อยากเห็น อยากเป็นหนึ่งในส่วนร่วม นี่ก็คืออินแพนนะครับ หนึ่งในส่วนร่วมของการรีเซฟโลก ผู้มาก่อนการนะครับ อันนี้ก็คือบารมีสามสิบทัศ ที่ใช้สร้าง บารมี อันนี้นะครับ นี่ การสูญเสียดินแดนที่เราต้องเสียสละ เพื่อเอาชีวิตมนุษย์เข้าสู่ เมืองแก้วพระนิพพานนะครับ เพื่อเอาออกจากทาสนะครับ อันนี้นะครับหนังสือรับรอง จากแต่ละประเทศที่ได้ร่วมกันนะครับ เข้าสู่ การรีเซ็ตโลกนะครับ นี่ครับนี่นะครับก็คือ ประมุขของ ผู้ก่อกู้โลกนะครับกอบกู้โลกนะครับ นี่ครับสองร้อยเก้าประเทศนะครับ สกุลเงินต่างๆ ที่ แต่ละประเทศได้ส่งเข้ามานะครับเพื่อการช่วยเหลือ การรีเซ็ตโลกนะครับ นี่ก็คือหลักฐานต่างๆที่เราจะมีการเปิดเผยปิดเน็ตสิบวันสิบคืนเพื่อประกาศการรีเซ็ตโลกหรือว่าการกระจายเสียง สู่ระบบ อี วี เอส หรือคอนตัม สตาร์ลิงนั่นเองนะครับต่อไปเงินกระดาษจะไม่มีค่าเพราะว่าการยื่นเข้ามาในแต่ละบุคคลในแต่ละประเทศ จะมาเปิดเอาเซิร์ฟเวอร์ของธนาคารกลางหรือธนาคาร อ่านคอนตัมหรือว่า ธนาคารมือถือของ ประชาชนทั่วโลกนะครับต่อไปจะไม่มี ธนาคาร กลางอีกต่อไป เงินค่าเดียวกันทั่วโลกนะครับนี่ครับถ้าใครอยาก รู้อยากเห็นในความเป็นจริงนะครับ นี่ก็คือเอกสารหลักฐานต่างๆที่ ฝ่ายแสงหรือฝ่าย ดำเนินการหน้างานเขา ทำกันไว้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ อันนี้รายชื่อสมาชิกของเราที่แบ่งออกทั้งหมด <coughs> สิบรัฐนะครับ อันนี้ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ก็คือการทำหน้าที่ ของฝ่ายจิตอาสา เข้ามาอันนี้ก็คือ อินแพนนะครับนี่ระบบการ reset โลกจะถูกบันทึกไว้ อย่างนี้ ระบบการเงินใหม่ระบบการเงินเก่า ที่มีการเปลี่ยนแปลงระดับโลกนะครับ สหภาพ ผู้นำต่างๆของโลกก็จะอยู่ในนี้ ระบบ การ reset การเงินโลกทั่วโลกนะครับ อันนี้ก็คือกฎหมายเกสลา หรือกฎหมายเนสลากฎหมายเกสลาหมายถึงกฎหมาย ไอ้อันนี้ เดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดแล้วก็เฉพาะกลุ่มสมาชิก จิตอาสาแก้วสยามผู้นำพามนุษย์ เข้ายุคศรีวิไลวันนี้ให้เตรียมตัวนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนาเราจะถ่ายทอดสดไปเรื่อยๆจน นั่นแหละครับ จบหน้าที่ก็คือการเข้าสมัครปิดเซิร์ฟเวอร์เพื่อที่จะ นำทุน support ของแต่ละประเทศแจกจ่ายลงสู่พื้นฐานธรณีพร้อมเตียงแพทย์หรือเตียงวิเศษให้กับมนุษยชาติได้ ผ่านพ้น การ เป็นทาสนะครับใครเห็นเราคนนั้นเห็นธรรมวันนี้นะครับถ้าใครติดตาม TikTok ไว้ก็อย่าลืมนะครับเปิดเอาไว้เครื่องเอาไว้ถ้าอยากรู้เรื่องความจริงนะครับสาธุสาธุ